บนโซเชียลมีการแชร์คำเตือนที่มีมานานว่าเห็บสุนัขห้ามบี้เพราะจะทำให้ลูกเห็บออกมาทวีคูณมีการทดลองบี้เห็บทิ้งไว้ในถุงแล้วมีตัวอ่อนออกมาเพียบ ชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทเดินทางไปสอบถามกับคณบดีเทคนิคการสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับเห็บสุนัขห้ามบี้เพราะลูกเห็บจะออกมาทวีคูณจริงไหมครับ
จะเป็นข้อเท็จมากกว่าข้อจริงนะเพราะว่าเห็บเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการที่เปลี่ยนเลือดมาเป็นไข่ที่กินดูดเลือดตัวเป้งๆทั้งหลายเป็นตัวเมียหมดเพราะนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลาที่จะเปลี่ยนเลือดมาเป็นไข่ถ้าบี้มาแล้วมันยังเป็นเลือดอยู่มันก็ไม่ใช่ไข่แล้วเพราะไข่ความจริงเนี่ยเวลามันออกมามันต้องมีแว็กไม่ใช่ออกมาแบบไข่ไก่ไข่เป็ดตัวเมียมันต้องสร้างแว็กมาคุ้มกันไข่มันแล้วค่อยออกมาเพราะฉะนั้นการบี้เนี่ยโอกาสที่จะแพร่กระจายไข่ค่อนข้างยาก
และที่มีการแชร์ภาพทดลองบี้เห็บทิ้งไว้ในถุงและมีตัวอ่อนออกมานั่นจริงไหมครับ
ถ้าออกในถุงเต็มน่าจะเป็นไข่เพราะตัวเมีย2-3 วันมันออกอยู่แล้วส่วนใหญ่ถ้ามันกินเลือดอิ่มตัวเพราะฉะนั้นไอ้ที่เหลือเนี่ยก็คือไข่กับซากตัวเมียถ้าหลัง3 วันไปแล้วเนี่ยคุณบี้ไงคุณก็เจอทั้งไข่ทั้งเลือดอยู่แล้วแต่ว่าถ้าไปบี้มันก่อนเวลาถ้าพอกินเสร็จแล้วเราไปบี้เลยมัน convert ไม่ได้มันยังไม่ได้สร้างไข่เลย
แสดงว่าเจ้าเห็บที่เห็นในถุงนั้นถูกเก็บไว้หลายวันแล้วจึงออกไข่แล้วเห็บที่ถูกบี้ทันทีแล้วครับจะมีไข่ออกมาด้วยไหมครับ
ถ้าบี้มันเป็นเลือดมันก็คือเลือดมันก็คือเลือดที่มันกินเข้าไปมันไม่ใช่ไข่คือเมื่อเราเก็บจากตัวแล้วบี้เลยยากที่จะเป็นไข่เพราะว่ามันยัง convert ไม่ทันอยู่แล้วเพราะว่ามันต้องใช้เวลาหลังจากกินเลือดอิ่มตัวเสร็จมันต้องหลุดออกมาจากตัวสัตว์ก่อนแล้วก็มาเปลี่ยนจากเลือดมาเป็นไข่แล้วก็เริ่มออกไข่กระบวนการนี้ไม่เกิน 2-3 วัน
ถ้าอย่างนั้นเห็บนี่ไม่ได้ออกไข่บนตัวสุนัขหรอครับ
พอมันกินเลือดเสร็จมันจะ drop จากตัวสัตว์เลยมันก็จะไปหาที่ที่มันคิดว่าปลอดภัย safe safe แห้งๆพวกนี้อยู่
แล้วเห็บจะไปออกไข่ที่ไหนล่ะครับ
ก็เช่นอย่างมุมห้องเห็บพวกนี้มันต้องการอยู่2อย่างอุณหภูมิเนี่ยประมาณ25ขึ้นไปแต่ความชื้นมากกว่า 50% พอครบองค์ประกอบปั๊บมันพร้อมที่จะออกไข่ตัวเมีย1ตัวเนี่ยให้ไข่ได้ 4,000 ใบแล้วพอออกไข่เสร็จเนี่ยตัวเมียมันจะแห้งตาย
แม้การบี้เห็บจะไม่ได้ทำให้มันแพร่พันธุ์แต่การบี้นี่เป็นวิธีกำจัดเห็บที่ถูกต้องไหมครับ
ก็ไม่แนะนำมีเชื้อด้วยเวลาที่เราบีบเนี่ยต่อมน้ำลายมันบี้ตามมาด้วยเพราะฉะนั้นเชื้อส่วนใหญ่อยู่ในต่อมน้ำลายถึงแม้ว่ามันจะไม่ติดโดยการสัมผัสแต่เราก็ประมาทไม่ได้แต่บางคนอาจจะสะใจนะอดไม่ได้แล้วบางทีเห็นเลือดหูเราอุตส่าห์กินเลือดหมาเรานะใช่ไหมมันก็ต้องบี้พอแตกแล้วมันก็กระจายพื้นบ้านเราสุดท้ายเราก็ต้องน้ำยามาล้างอยู่ดี
แล้ววิธีกำจัดเห็บที่ถูกต้องล่ะครับเป็นยังไง
หาขวดที่มีปากปิดเนี่ยแล้วขวดน้ำเก่าก็ได้แล้วก็หยอดใส่พวกนี้เวลาที่มันแช่น้ำจริงมันก็ตายน้ำเปล่ายังตายเลยคือถ้าน้ำเปล่าแล้วปิดไว้เฉยนะเดี๋ยวมันก็ตายทางที่ดีที่สุดก็ซื้อยาฆ่าเห็บมาแล้วก็ผสมใส่ขวดไว้แล้วก็พอดึงมาเสร็จก็หย่อนไปในขวดมันก็ฆ่าอยู่แล้ว
ดังนั้นสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับ
บี้เห็บแล้วแพร่พันธุ์ไม่จริงนะครับที่แนะนำว่าไม่ควรบี้เพราะว่ามันมีโอกาสที่ทำให้เกิดการแพร่กระจายตัวของเชื้อที่มันอาจจะเสี่ยงต่อสุนัขหรือเจ้าของโดยรอบมากกว่า
สิ่งมีชีวิตเล็กๆน่าพิลึกพิศวงจะไม่ใช่เรื่องลึกลับอีกต่อไปแค่เราสนใจศึกษาความจริงนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ ก่อนจะเชื่ออะไร เช็คให้ชัวร์ก่อนแชร์นะคะ